จะดีไหม ถ้า MG S ไฟว์ EV รุ่นเริ่มต้นให้ออปชั่นเพิ่มในราคาที่ถูกลง สิ่งที่เพิ่มมาจากรุ่น D ปกติคือ เบาะไฟฟ้าและพวงมาลัยหุ้มหนัง ส่วนที่เหลือให้เหมือนเดิม ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี กันชนหน้าพร้อมกระจังหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ เสริมราวหลังคาตกแต่งด้วยสีเงิน กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า พับด้วยมือกรอบสีดำ เช่นเดียวกับล้ออัลลอยลมสีดำขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แต่สีตัวรถนั้นมีให้เลือกครบทั้ง สี่ เฉด ภายในมาพร้อมกับโทนสีเทาดำ พร้อมกับจอกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว จัดลำโพงมาให้ถึง สี่ ตัว ตลอดจนระบบปรับอากาศอัตโนมัติ คอนโซลกลางแตกต่างจากเวอร์ชั่นจีน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง พร้อมช่องแอร์และช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ความปลอดภัยจัด เอ ดี เอ เอส ครบเซตไม่ขาดเลยแม้แต่อย่างเดียว แต่ระบบช่วยถอยจอดจะมีเฉพาะด้านหลังเท่านั้น ขุมพลังมาแบบพอเพียง แต่เพียงพอต่อการใช้งานในราคาจำหน่ายดังต่อไปนี้ ใครสนใจไปดูได้ที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศ